สวัสดีค่ะ พลอยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสุขภาพดีง่ายๆ วัยเก๋า ที่นี่เราจะมาคุยกันเรื่องสุขภาพแบบเข้าใจง่าย ดูแลตัวเองแบบไม่ต้องเครียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร การนอน การออกกำลังกาย หรือจิตใจ พลอยจะค่อยๆแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆ ที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วมาดูแลตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ
วันนี้เราจะพูดถึง เจ็ด ปัญหาสุขภาพของวัยทอง พร้อมวิธีรับมือแบบชาวบ้านเข้าใจง่าย ๆนะคะ ข้อแรกนะคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง พอฮอร์โมนลดลง ร่างกายแปรปรวน อารมณ์ไม่คงที่เป็นเรื่องปกติค่ะ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังเบา ข้อ สอง ร้อนวูบวาบเหงื่อกลางคืน อาการร้อนวูบขึ้นมา เหงื่อแตกตอนนอนได้เลยนะคะ ควรใส่เสื้อผ้าบางเบา พัดลมพร้อม จิบน้ำเย็น และงดชา กาแฟของร้อน ข้อ สาม นอนไม่หลับ นอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิท เป็นปัญหาที่พบบ่อย แนะนำปิดมือถือก่อนนอน พักห้องให้เงียบ และดื่มนมอุ่นหรือชาสมุนไพร ช่วยให้หลับดีขึ้น ข้อ สี่ น้ำหนักขึ้นง่าย น้ำหนักขึ้นทั้งที่กินเท่าเดิม มาจากระบบเผาผลาญช้าของวัยทอง ลดแป้ง หวาน ออกกำลังกายเบา เช่น เดิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวัน ข้อ ห้า กระดูกบางลง มวลกระดูกลด เสี่ยงกระดูกหักง่ายค่ะ ควรเสริมแคลเซียมจากอาหาร เช่น ปลาเล็ก งาดำ พร้อมออกกำลังยืนขาเดียว หรือเดินเร็ว ข้อ หก สมองเบลอ หลงลืม ลืมง่าย คิดช้า เป็นเรื่องธรรมดา ฝึกสมองด้วยการอ่านหนังสือ เกมฝึกสมอง หรือจดโน้ตช่วยจำได้ผลดีค่ะ ข้อ เจ็ด ผิวแห้งแพ้ง่าย ผิวแห้ง แสบ คัน หรือแพ้ง่าย มักมาในวัยทอง ดื่มน้ำให้พอ หลีกเลี่ยงแดดจัด และใช้ครีมบำรุงที่ใช้ระหว่างวันและก่อนนอน วัยทองไม่ได้น่ากลัว หากรู้ทันและดูแลตัวเองให้เหมาะ สุขภาพดีเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามกันไว้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เมื่อมีคลิปต่อไปจะได้มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ
สุขภาพดีง่ายๆ วัยเก๋า